หนาวอะ ตารางไหนก็หนาว <laughs> จ่าฝูง2ตารางฮะ สวัสดีชาวปืนใหญ่กับเช้าที่สุดหนาวด้วยครับ คลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก3-1 เสือสิ้นลายฮะ เสือสิ้นลาย เป็นเกมที่โคตรสนุกเลย ผมโคตรสนุกเลยนะกับเกมเนี้ย อาจจะมีบ้างแหละ จังหวะที่หัวร้อนนิดๆหน่อยๆ กับการต่อบอลที่ไม่ละเอียด ไม่โฟกัส ไม่เข้มในช่วงครึ่งแรกที่มีหลายจังหวะเลยที่ เอเซ่หลุดเข้าไปก็ยิงไม่ดี บูโยซาก้าชิงจังหวะได้เปรียบกับกองหลังเขาแล้ว ไม่น่าใช่กองหลังน่าจะเป็นแซดนาบี้มั้ง ชิงจังหวะได้แล้วกำลังจะได้ยิงแล้วก็ ปล่อยให้นาบี้เขาแทะจิ้มบอลหลุดออกจากเท้าไปถึงมือนอยเออร์ได้ หลายลูกน่าเสียดายกับจังหวะของเกมเราในวันนี้แต่ก็ โดยรวมแล้วคือสนุกมากกับเกมวันนี้ แล้วก็ไอ้ลูกที่โดนเนี่ยผมว่ามันเป็นจังหวะเผลอนะ ของแนวรับอาร์เซนอลเราเลยแหละ แล้วก็ ต้องชมบาเยิร์นมิวนิกด้วยว่าเขาลูกเนี้ยเขา perfect คิมมิกเปิดบอลดีมาก และนาบี้ก็เล่นบอลฉลาด เล่นบอลจังหวะเดียว ตบเข้าไปให้ตรงกลางจำไม่ได้ว่าใครยิงของบาเยิร์นที่ตีเสมอเราได้นะ ต้องชื่นชมเขานะ ส่วนมาริสเกลลี่ ไอ้ลูกที่โดนเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มันพลาดกันได้ แต่ไอ้จังหวะอื่นเนี่ยที่มันเอาผู้เล่นคนอื่นของบาเยิร์นมิวนิกไม่อยู่เลยเนี่ย ผมว่าเป็นปัญหา แทบจะเป็นบ่อน้ำมันเลยนะสำหรับผมอะไมลิสเกลลี่อะในช่วงครึ่งเวลาแรก ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในสนามดีกว่า ตลอดแทบจะทุกจังหวะเลยอะเติมเกมขึ้นไปก็ลงมาไม่ทัน หายมีจังหวะนึงเห็นเลยหายไปเลยอะบาเยิร์นมิวนิกเขามา3คนมั้ง แล้วมีเหลือแค่มอสเกล่ากับซาลิบา แค่นั้นเองแค่นั้นนะแค่2คนอะเขาบุกมาทางฝั่งไมลิสเกลลี่ที่ไม่รู้ว่าหายไปไหนอะ อาการน่าเป็นห่วงนะไมลิสเกลลี่เนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้ลงเล่นบ่อยด้วยละมั้ง มันเลยทำให้น้องมันดูแปลกไปจากฤดูกาลที่แล้วอะแต่พอเป็นคาราฟิโอลี่ลงมาดูแน่นปักเลย ฟังเห็นเหมือนกันไหมว่าพอคาราฟิโอลี่ลงมาแทนแล้วอะทุกอย่างมันดูดีขึ้นไปหมดเลยทางฝั่งซ้ายอะ มีจังหวะได้ประตูก็เป็นคาราฟิโอลี่ด้วยใช่ไหมที่เล่นกับ เดแคนไลท์แล้วก็หลุดเข้าไปเปิดบอลให้โนนี่มาดูเอเก้ยิงได้อะ โคตรสนุกอะเกมวันนี้โคตรสนุกเลย มันสะใจตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้ชนะบาเยิร์นมิวนิกมานานแล้วอะจำได้ล่าสุดก็น่าจะ10-2อะใช่ไหม ไปกลับเราโดนนะเละเลยไม่ว่าจะเล่นบ้านเราบ้านเขาเองก็ตามแต่วันนี้มันกลายเป็นเสือสิ้นลายอะบาเยิร์นสู้เราไม่ได้เลยใช้คำนี้ได้เลยว่าเขาสู้เราไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวด้วย ครองบอลเราก็ดีกว่า ต่อบอลเราก็ทำได้ดีกว่าโอกาสเข้าทำเราก็มากกว่า เขาสู้เราไม่ได้ใช้คำนี้ได้เลยเขาสู้เราไม่ได้ และการไม่ rotation วันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นการวัดใจนะเป็นการวัดใจอาร์เตต้าเหมือนกันอะวัดใจกับแฟนบอลเหมือนกันนะว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ rotation อยากจะให้พักเพราะว่า เกมนี้เรามี12คะแนนอยู่แล้วสมมุติว่าเราเสมอเราก็มี13แต้ม13แต้มมันก็เพียงพอที่จะเข้ารอบแบบอันดับ1ใน8อยู่แล้ว แต่อาร์เตต้าก็เลือกที่จะวัดไปเลยเกมนี้ สู้เลย เพราะว่าถ้ามันชนะขึ้นมามันส่งผลดีมากๆนั่นคือ1อะตอนนี้เราน่าจะนำโด่งแหละเป็นที่1น่าจะมี15คะแนน โอกาสเข้ารอบเนี่ยมันสูงมากแล้วในอันดับ1ใน8เนี่ยมันสูงมากแล้วไม่น่าพลาดแล้วเกมกับอินเตอร์เนี่ยผมว่ามันจะเป็นเกมยากเกมสุดท้ายเกมกับขับบูธกับ ไครัสเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่ให้งานยาก จะเหลือแค่อินเตอร์เท่านั้นที่น่าจะเป็นงานยากของเราในแชมเปี้ยนส์ลีกการชนะบาเยิร์นมิวนิกวันนี้มันส่งผลดีไปถึงเกมที่เราจะเจอเชลซีด้วยเพราะมันเป็นเกมใหญ่ทั้งหมดเลยที่เราเจอมาหลังจากเบรกทีมชาติเจอสเปอร์เราเปิดบ้านอัดสเปอร์ได้ 4-1 เจอบาเยิร์นเราเปิดบ้านอัดบาเยิร์นได้ 3-1 ไปเล่นกับเชลซีผมว่า มันจะมีแรงขับ แล้วก็พลังใจที่ดีที่จะไปเยือนเชลซีเชลซีฟอร์มเขาก็ไม่ได้แย่ด้วยช่วงนี้นะเพิ่งจะอัดบาร์ซ่ามา ผมว่ามันเป็นการเดิมพันที่คุ้มอ่ะกับอาร์เตต้าที่เขาเลือกที่จะไม่ rotation มากนักวันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผู้เล่นในชุด11ตัวจริงอะ rotation เปลี่ยนแค่ อินคาบิเอเป็นมอสเกล่าเปลี่ยนคาราฟิอรี่เป็นมาริสเกลลี่น่าจะแค่นั้นมั้งส่วนที่เหลือก็ตัวจริงหมดเลย ส่วนที่เหลือก็ตัวจริงหมดเลย วัดไปเลยอาร์เตต้าคงแบบชนะเกมนี้เราต้องชนะเพื่อขวัญกำลังใจของเราและอีกอย่างหนึ่งคือมันเล่นในบ้านด้วยมันก็แพ้ไม่ได้นะแล้วมันก็ผ่อนไม่ได้เหมือนกันคือถ้าสมมุติว่ามันไปเล่นที่บ้านบาเยิร์นมิวนิกอ่ะแล้วจัดผู้เล่นชุด rotation นะเข้าใจได้เลย แต่พอเล่นในบ้านเรามัน ถ้าจะจัดผู้เล่นชุด rotation มัน ก็ยังไงยังไงอยู่เล่นในบ้านอ่ะใช่ไหมมันก็จำเป็นจะต้องชนะ มันเป็นหน้าเป็นตาของทีมของสโมสรด้วยเนาะ และหลังจากนี้เกมกับเชลซีเนี่ยก็หวังนะผมคาดหวังเลยนะว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยจะใช้กฎยิงทีมเก่านะ <laughs> เอเซ่ก็ทำไปแล้วใช่ไหมยิงทีมเก่าทั้งพาเลททั้งสเปอร์ต่อไปเป็นตาโนนี่แล้วล่ะถึงคิวนายแล้วโนนี่มาดูเอเก้นายต้องยิงทีมเก่าให้ได้นะในสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ ผมคิดว่ากัปตันโอเดงการ์ดเนี่ยก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแล้วแหละในเกมเจอเชลซีน่าจะได้ลงไปเล่นตรงกลางแล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดทอซาเจ็บไปเนาะไม่รู้ว่าอาการหนักมากน้อยแค่ไหน ผมว่าน่าจะได้ขยับเอเซ่ออกไปเล่นทางซ้ายแหละในเกมเจอกับเชลซีเนี่ยแล้วก็กองหน้าเนี่ยผมว่าโยเกเลสน่าจะมาแล้วแหละ ไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะวิกตอร์โยเกเลสอ่ะเพราะว่าสัมภาษณ์ก่อนเกมอาร์เตต้าก่อนเกมกับบาเยิร์นเนี่ยอาร์เตต้าเขา ก็บอกว่ามันก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่โยเกเลสจะกลับมาในเกมเจอกับเชลซีเพราะฉะนั้นเกมเจอเชลซีเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดี ก็คือมั่นใจแหละว่าเราสามารถชนะได้อะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะชนะเยอะเกมเจอเชลซีเนี่ย เกมกับบาเยิร์นวันนี้มันปัญหาของเรามันมีแค่กับมาลุยส์เกลลี่เท่านั้นอะที่เป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำมันอะส่วนไอ้ลูกที่เสียผมไม่โทษน้องนะผมว่ามันเป็นจังหวะ perfect ของบาเยิร์นเขาอะเปิดบอลดีคิมมิดเนาะโหคิมมิด นอกจากเปิดลูกแรกที่เขาตีเสมอเราได้แล้วไอ้ลูกที่ก่อนที่แซนนาบี้จะโดนเปลี่ยนตัวออกอะถ้าลูกนั้นน่ะนาบี้ถึงบอลน่ะผมว่าแม่งมีโอกาสเป็นประตูสูงเหมือนกันนะเปิดบอลโคตรดีเลยคิมมิกวันเนี้ย ทีมเราแม่งโอ้โห พูดยังไงก็ตัวลอยว่ะตอนเนี้ย <laughs> พูดยังไงก็ตัวลอยอะมีความสุขที่เป่งเลย มันเป็นเกมที่สนุกอะคือใครไม่ได้ตื่นมาดูเนี่ยผมแนะนำให้หาดูนะ full match อะเกมเนี้ยแนะนำให้หา full match ดูนะเพราะว่ามันสนุกอะมันสนุกมากจริงๆเกมที่เจอกับบาเยิร์นวันนี้มันอาจจะดูแบบขัดใจบ้างในบางจังหวะในช่วงครึ่งแรก แต่โดยรวมแล้ว90นาทีคือโคตรสนุกเลย และจังหวะมาร์ติเนลลี่ โซโล่อีกแล้วได้กระชากความเร็วของมาร์ติเนลลี่นี่แม่ง กับพื้นที่โล่งๆเนี่ยหูไว้ใจได้เลยวันนี้เรา ผมดีใจอย่างหนึ่งเลยนะที่ก็คือ เห็นประตูจาก Open Play ที่โคตรสวยเลยที่โนนี่ทำได้แล้วก็เห็นประตูของมาร์ติเนลลี่ที่ทำได้แบบนี้บ่อยๆมากขึ้นก็คือเราแกะบอลจากหน้าปากประตูตัวเองได้เนาะ มาร์ติเนลลี่ถ้าจำไม่ผิดส่งต่อให้เอเซ่แล้วตัวเองก็ sprint เลยวิ่งเลยวิ่งแบบ รู้กันรู้กับเพื่อนเลยว่า มึงต้องเตะมาให้กูนะเว้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งขึ้นละกูวิ่งขึ้นหน้าแล้วเอเซ่ก็เปิดเลยเปิดให้มาร์ติเนลลี่แล้วมาร์ติเนลลี่ก็เอาบอลลงได้แตะหลบ นอยเออร์แล้วก็หลุดเข้าไปยิงประตูโล่งๆเห็นแบบนี้มาบ่อยแล้วมาร์ติเนลลี่แล้วขอให้เห็นแบบนี้อีกบ่อยๆนะเพราะผมเชื่อว่ามันจะมีอีกหลายเกมเลยแหละที่คู่แข่งเขาจำเป็นจะต้องดันลายสูงเพื่อทำสกอร์ใส่เราอะ แม่งดีใจแบบมาร์ติเนลลี่แม่งกลับมาทอสซากลับมาเป็นคนดีคนเดิมของเราอะ ตอนนี้ผมลุ้นโอเดงการ์ดคนเดียวเลยว่าจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมได้หรือเปล่าเพราะว่าโอเดงการ์ดเนี่ยวันนี้ก็มีจังหวะหนึ่งผมขอพูดหน่อยเนี่ยเขาอาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมาแหละแต่มันเป็นนิสัยเดิมของโอเดงการ์ดนั่นคือมันจะมีอยู่ช่วงท้ายเกมอะผมจำไม่ได้ว่า ใครนะที่ได้บอลจะเป็น มาร์ติเนลลี่หรือว่ามิเกลเมริโนผมจำไม่ได้เขาผ่านบอลเข้ากลางมาให้โอเดงการ์ดแล้วอะแต่โอเดงการ์ดเลือกสกิดต่อเลือกสกิดออกไปทางขวาให้โนนี่ต่อแล้วมันไปติดกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกอะแม่งน่าเสียดายตรงเนี้ยคือถ้าโอเดงการ์ดมันยิงเลยอะมันจิ้มบอลอะพุ่งไปทางนอยเออร์ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ประตูเหมือนกันแต่โอเดงการ์ดก็เลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะสกิดบอลต่อให้กับโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็จังหวะนั้นก็หมดลุ้นไปมันก็เป็นช่วงท้ายเกมแล้วด้วยแต่ผมมองว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นนิสัยติดตัวโอเดงการ์ดไปแล้วอะที่จะเมื่อมีโอกาสยิงอะเขาไม่ค่อยยิงเขามักจะ เหลือบไปหาเพื่อนที่ว่างแล้วก็พยายามจะส่งบอลให้เพื่อนมากกว่าที่ตัวเองจะทำประตู เกมเจอเชลซีผมยังไม่อยากให้โอเดงการ์ดได้ลงนะ ผมอยากให้โอเดงการ์ดเป็นสำรอง เพราะว่าผมอยากให้เอเซ่เล่นเบอร์10เพราะว่าเอเซ่เป็นคนที่ ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไรเลยนะ แต่ว่าเขาทำง่ายเล่นบอลง่ายๆ นั่นคือหันหน้าหาประตูแล้วยิงเลย เกมที่เจอสเปอร์เนี่ยมันเป็นผลเขายิงแฮตทริกได้เห็นไหมและเกมก่อนหน้านั้นอ่ะเขาก็อยู่ตรงนั้นมาเสมอนะ และเขาก็ทำประตูจากตรงนั้นมาเสมอ ยิงมีโอกาสยิงจากตรงนั้นน่ะสม่ำเสมอเลย เพียงแค่ว่ามันได้บ้างไม่ได้บ้าง เท่านั้นเอง ผมอยากให้เอเซ่ได้ลงนะ ในวันเจอเชลซีอ่ะลงเป็นเบอร์10ตรงกลางแล้วปีกซ้ายอ่ะ ก็อาจจะเป็นมาร์ติเนลลี่ก็ได้ หรือเป็นโนนี่มาดูเอเก้ก็ได้เพราะว่าทอสซาเจ็บ ซึ่งแม่งเซ็งตรงที่ว่าทอสซามันดันเจ็บนี่แหละเล่นกำลังดีเลยฟอร์มกำลังดีเลยเจ็บซะงั้นอะเซ็งตรงนี้แหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้โอเดงการ์ดเล่นเบอร์10อ่ะไม่อยากให้โอเดงการ์ดเล่นตำแหน่งที่เอเซ่เล่นอยู่ในตอนนี้อ่ะหนึ่งเลยคือความสม่ำเสมอเอเซ่นะมีมาตลอดเลย ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มด้วย แต่โอเดงการ์ดเพิ่งหายกลับมา แล้วผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเดิมอ่ะของโอเดงการ์ดนั่นคือไม่ยิงอ่ะอยู่หน้าปากประตูแล้วอ่ะไม่ยิงอ่ะ เน้นจ่ายก่อนอ่ะ ไม่รู้พี่แกจะเอาแอสซิสให้ได้อ่ะไม่รู้แหละกูจะเอาแอสซิสอ่ะกูจะเป็น king assist ให้ได้อ่ะ นี่เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะในวันที่เจอเชลซีอ่ะแบบขออะไรว่าโอเดงการ์ดนั่งสำรองก่อน เอเซ่ลงแล้วไปปีกซ้ายเนี่ยไปเลือกเอาว่าจะเป็นโนนี่หรือว่ามาร์ติเนลลี่ให้โอกาสพวกเขาฟอร์มดีแล้วขนาดนี้แล้วเนาะเห็นมาตลอดเนี่ย แล้วก็คาดหวังนะว่าโยเกเรสจะหายกลับมาแล้วอะในวันที่เจอกับเชลซีเพราะว่าใช้งานเมริโน่ต่อ มันก็ให้พี่เขาพักบ้างเถอะพี่เขาเล่นดีมาหลายเกมแล้วเมริโน่เนี่ยเกมเจอสเปอร์เกมเจอบาเยิร์นก็เล่นดีเมริโน่วันนี้เล่นดีนะผม ว่าแกเป็นตัวพักบอลที่ดูดีขึ้นอะในวันที่เจอสเปอร์ก็ดีนะแต่ว่าวันนี้ผมว่าดีกว่า พักบอลได้เล่นบอลง่าย แปะบอลขึ้นหน้าฉลาดในหลายๆจังหวะเลยสำหรับมิเกลเมริโน่ไม่ค่อยมีจังหวะแบบพลาดให้เราเห็นแล้วก็วันนี้คือผมว่าซูบิเมนดี้ก็คงโดนอาร์เตต้าติวมาแหละจากวันที่ เล่นกับสเปอร์เนาะแล้วไปเลี้ยงตัดเข้าในไปเสียบอลพลาดง่ายๆวันนี้ก็ไม่มีให้เห็นมีเลี้ยงตัดเข้าในบ้างแต่ก็ไม่เสี่ยงแล้วตัดเข้ามาเงยหน้าขึ้นมาเห็นผู้เล่นบาเยิร์นมิวนิกขวางอยู่จ่ายคืนเลยซาลิบามอสเกล่าคอยซับอยู่แล้วทีมที่จะแบบจะหยุดเราได้นะมีทีมเดียวเลย นั่นคือทีมเราเองเนี่ยแหละ <laughs> นั่นคือทีมเราเองนั่นแหละสงสัยเราคงต้องจัดแบบ2ชุดลงเองอะเจอกันคนละฝั่งนะอาร์เตต้าคุมฝั่งหนึ่งเกป้าคุมอีกฝั่งหนึ่งเล่นไปด้วยคุมไปด้วยแล้วก็เจอกันเองผมว่าน่าจะหยุดเราได้ไม่น่ามีใครหยุดเราได้นาทีเนี้ย ช่วงนี้ก็โม้ได้ว่าเราเดี่ยวจริงๆเราจ่าฝูงเนี่ยเดี่ยวๆจริงๆโม้ได้ ประมาณนี้ครับกับเช้าที่สุดหนาว ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่น้องชาวปืนใหญ่ทุกท่านแล้วก็อย่าลืมหาเสื้อกันหนาวใส่ออกจากบ้านด้วยนะครับมันหนาวจริงๆมันหนาวจริงๆเนี่ยหนาว2ตารางอ่ะ จะบ้าตายเอา
North London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you never. My blood will forever run through the stone.